สวัสดีครับ พระจันทร์ใกล้จะตกแล้ว จาก สวัสดียามเช้าครับพี่น้องโอ้บรรยากาศยามเช้า เดือนใกล้จะตกแล้ว เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน ซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์ สาวยาวีกับบ่าวอีสาน ก็ยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ตื่นขึ้นมาทักทายกันพี่น้องเอ้ยไปทำงาน <laughs> ทำงานทำการคือเก่า แต่ต้องเดินเอานะครับ เพราะว่าบ่อยากขี่รถครับรถมันติด เดินเอาออกกำลังกายไปยามเช้า ชมแสงชมเดือนครับ คิดถึงพี่หน่อยนะคอยใจพี่ ห่างกันเกือบปี น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมศรัทธา สัญญาที่ให้ ต่างสุขใจไม่คิดถึงกัน คืนนั้นข้างแรม ฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง คืนที่จ้องดูเดือนดาว ทุกราวที่หันถึงกันเนือง สุดเคียง ไม่เคย โอ้เดือนใกล้ตกแล้วครับ วันนี้น่าจะเป็น แรมหนึ่งค่ำหรือสองค่ำนี่แหละ อาจจะเป็นแรมหนึ่งค่ำหรือสองค่ำละพี่น้อง เดือนกำลังสิตกละ อากาศดีดีครับออกมาออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพอมีเวลากะมาออกกำลังกายยามมื้อเช้า สวนเบญนะครับ สวนเบญจกิติ กรุงเทพ เป็นสวน สาธารณะที่ใหญ่ครับผม สวนเบญหรือว่า สวนเบญจกิติ แถวคลองเตยครับ พื้นที่ น่าสิเป็น ราชเทวีบ่หรือหยัง แม่นบ่ อย่าเบิ่งกันลุมพินีเนาะ ครับพื้นที่ของลุมพินีนะครับ ลุมพินี ทองหล่อด้านขวา อันนี้ทางด้านซ้ายเป็นของลุมพินี ครับสวนเบญครับ พระเจ้ามาออกกำลังกายยามเช้าย้อยย้อยย้อย ดอกไม้ ชมดอกไม้ไปพร้อม ดอกไม้นานาพันธุ์เนาะครับเนาะ เอ่อ ดอกคูณดอก กระดาษ ดอก อีหยังดอกสีม่วงๆโอ้ หลายอย่างครับเนี่ยดอกคูณกำลังบาน ดอกคูณกำลังบานสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเด้อ อ่า ส้มจันทร์ครับส้มจันทร์ <laughs> บรรยากาศยามเช้า อ่า กับคนโคกสูงครับ คนโคกสูง channel มีโอกาสได้ บรรยายสดมื้อเช้าเช้าแรก <laughs> เดือนกำลังจะตกแล้ว รถจะไล่หลายครับ สวมแมสเด้อ ออกจากบ้านทุกวันนี้ต้องสวมแมส เดือน เออเดือนจำปาเลย น่าจะเป็นแรมหนึ่งค่ำเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ แรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งแล้วเด้อเดือนอ้ายใกล้ใกล้สิเบิดแล้วเดือนอ้ายใกล้สิเบิดยังบ่หนาวอยู่พี่น้องเอ้ย นะ ยังบ่หนาวอยู่ <coughs> ต่อไปก็สิเป็นเดือนยี่แล้วบัดนี้ <coughs> เมื่อเดือนสิบเอ็ดน้ำเริ่มไหลนอง เป็นเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง พอถึงเดือนยี่รักของพี่ก็เริ่มถอยลง เหตุไฉนน้ำใจอนงจึงถอยลงเมื่อเข้าเดือนยี่ <laughs> เดือนยี่คือเดือนหนึ่งเฮ้ย เดือนยี่คือเดือนสองเนาะ เดือนอ้ายตัวเดือน เดือนอ้ายคือเดือนหนึ่งครับเดือนอ้ายใกล้จะหมดละ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับเด้อ มา ทักทายกันกับ คนโคกสูงครับคนโคกสูง channel มีโอกาสได้มาทักทาย อ่า อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ ช่องใหม่ทาง YouTube เพิ่น เอ่อ ให้โอกาสได้มาบรรยายยามมื้อเช้าครับ <laughs> เทื่อแรกครับเว้าบ่เก่งครับผม แต่ว่าเน้นภาพเป็นหลักครับ อ่าบรรยายโดยภาพเพิ่นว่า พูดจาบ่เก่ง แต่ว่าเรื่องถ่ายภาพนี่โอ้สุดยอด <laughs> บรรยายด้วยภาพ นี่แหละครับชมบรรยากาศยามเช้ากับบ่าววานอน บ่าวโคกสูงครับผม อ่า ย่างไปทำงานครับผมเนี่ยย่างไปทำงาน เพราะว่าบ่อยากขี่รถ <laughs> แต่ขี่แล้วมัน จั่งใดล่ะมันเสียเงินตัว เราต้องย่างเอาเนาะ รถเมล์มันก็เที่ยมันสิมา แต่ว่าเราย่างฮอดแล้วลางเที่ยรถเมล์จั่งมานะ ก็เลย ย่างออกกำลังกายไปนี่ ชมบรรยากาศยามเช้าไปพร้อม ดอกคูณดอกญ้อครับผม เป็นไดน้อทางบ้านเฮาพี่น้องทางเมืองสกล หนาวแล้วบ่ <coughs> แต่ผมว่าต่างจังหวัดน่าจะหนาวแล้วเนาะ แต่ว่ากรุงเทพมันบ่หนาวเด้ครับ กรุงเทพนี่บ่หนาวเลย ย้านบ่บ่หนาวอยู่ปีนี้ เพราะว่าใกล้สิฮอด เดือนสามแล้วยังบ่หนาวอยู่ อ่าโอ้ยดอกคูณพี่น้องเอ้ย สะออนคัก <laughs> เหลืองอร่ามครับกับแสงจันทร์แต่มันมันเข้ากันคัก นี่ครับดอกคูณบาน ผิดฤดูเลยดอกคูณก็ได้ เด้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  อ้าผมขออนุญาตไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเลย แวะมาทักทายกันซื่อๆดอก ครับสวัสดีครับ